ครับ ถ่ายรูปถ้ำ ถ่ายถ้ำ ผึ้งอยู่นี่ ผึ้งอยู่นี่ไปได้หู ผึ้ง ฮูลม ถ้ำเย็น ตอนร้อนๆ มาอยู่นี่มันเย็น แป๋งฮ้านไว้นี่ นี่ ฮ้านนอนเล่น แล้วฮ้อนมา นี่ก็แค่เก่าเหมือนเนาะ ถ้ำ นี่ลมมันออกนี่ ลมออกฮูนี่มา ถ้ำ ตึบเลยนี่เนี่ย ฮูตึก ฮูบ่ทะลุไปทางใด ถ้ำ ถ้ำมาเก่า ตอนปากั๋นมาอยู่นี่แหละ สมัยนั้นผู้ยังคนมากิ๋นมาอยู่นี่แหละ เยียะกิ๋นกั๋น กิ๋นต๊อนหยัง ข้าวต๋ามข้าวต๊อนกั๋นเพ่นั่นเอง มันเดี๋ยวนี้เคยมีใผๆ เข้ามา แต่ก่อนให้มัดนักเข้ามาเนี่ย นี่ยังว่าดีบ่มีมัดเนาะนี่ ก่อนหมามาเกิดลูกนี่ ถ้ำ ถ้ำ เป๋นโพง ฮูตึก ต้นจันทน์ จันทน์ผา จันทน์ผาแดง นี่อากาศยามเจ๊านะเนี่ย บรรยากาศยามเจ้าเจ้า เถาวัลย์ เถาวัลย์เยอะแยะ อืม อืม รูถ้ำ รูถ้ำ อืม เถาวัลย์ อืม อืม เฮียนำหัน หันแดง อืม เด้อครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ตัวอีกกันเด้อครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมเตรียมขอขอบคุณครับ บ๊ายบาย